เสียงมาทุกคน ไปเสืออยู่วันนี้แหละ คือไม่เห็นแม่มัน
มันตายแล้วแบบมันปะ
มาจากเด้อตัวนี้มันเจอได้ อันนี้เดี๋ยวหอยม้าบ่นี่ นี่
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เออพยายามมาไล่ล่าง
เออยังอยู่พี่เนาะ
บ่หมดเอาเลย
ไทเพิ่นน่ะตี้เก็บอันนี้ ข้างนี้ฮะ
เขาเก็บสิบก่อนเด้
เออ อันเมื่อนี้หาสิไปเสื้อกะลับเด้อ คลิปก่อนติดเลิงพ่อแม่พี่น้องคลิปตอนลงอันหนึ่งวันทำอิฐเนี่ย ไม่มีรายได้เลยจักเม็ดเลยตัวนั้น คลิปนี้ก็ไปหาเลาะ หาบอนเซอร์เนาะ มีโอซิมานหนวดด้วยนั่นเลย ของเฮานี่มีอยู่สี่อัน แล้วก็สิไปเบิ่งเมื่อนั้นก็รับเซหั่นแหละ ไปเบิ่งตัวนั้นเลย ว่าสิเห็นบ่หรือว่านั่นเลยเนาะไปติดตามเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง ย่างขึ้นภูคือเก่าล่ะพูนอยู่ลุ่มพูนเนาะ ไปกับน้าบ่าวคือเก่ามื้อนี้ก็ เออนี่ทางรถจักรมันขึ้นมานี่ เบิ่งอันนำเบิ่งสายโห้ยตัวนี้นะ โห้ยวันเก้านี่แหละแต่ว่าอัน สิเลาะเบิ่งว่ามันเป็นตาเซอร์บ่แถวป่าแถวดงนี่ แถวนี้เก็บมาแล้วมากระเพนเก็บตั้งแต่มาทำอิฐพู้นแหละ ไปกับนี่หมอนี่นะมันนี่ มันก็ย่านเห็นคนก็ได้ เป็นตาเซอร์อยู่บ่
มีฮักช่วยนี่
หึ
กินกิน
ขี้งัวขี้ควายเนาะ ข่าป่าเด้อพี่น้อง ไป ย่างเลาะลงไปทางนี้ ทางในจะว่ามีฮ้อนไหมเข้าไปเลยบ่ เข้าไปฮอดไหนผู้บ่
มีใน
อยู่ไหนก็มีบ่ ซื้ออยู่บนนี้ ซื้อมินมาจะซื้อนะ มาเนี่ย ฮ้อนไหมพ่อแม่พี่น้อง ซื้อตามฮ้อนไหมเลย เลยจะไปวางมือซื้อสำเฮาได้ป๊าบ <laughs> เห็นมือเคียว ไปเดี๋ยวไปเบิ่งล้างรูปมีมัน ล้างทีหนึ่งผ่านไป เลาะแขมห้วยพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหโถ่เลิกเลิก เลิกจิกลิกลงหลุมโอ้
อืมกลางเลย กลางโน่น
บนนั้นได้ เชิญไหมสะ เออ พูดแล้วเนาะอยู่หลุมพูดแล้วเนาะ จะคือมีหลงเสืออยู่ต่ออันนั้นไหม
เดี๋ยวจะใจเย็นกัน
เออ
ทางนี้
น้ำมันไหลลอดพื้นทุกคน สินันชาดอยู่ แม่นบ่นี่ทุกคน ขี้เพื่อว่า ขี้สัตว์ดินี่ ปูน้ำอยู่พื้น แบบนี้เป็นตาอยู่ บนนี้ เป็นแปะนี้เลยทุกคน โอ้หอนไม้อยู่ทางพุ่นเนาะ หอนไม้มันไต่ไปนั่นเราต้องซื้อแถวนี้ อยู่เทิงพวกก็มีหอนไม้ ไปขึ้นไปซื้อทางนี้ เพราะว่าเป็นถ้ำลงไปเลยทุกคน ลุ่มบ่ แต่อันคักอะไรมันเนี่ย อยู่ลุ่มบ่ ไป ไปอันคักอะไร มันสีเสือจังอันหนึ่งเนาะ มีเสืออยู่นี่จังอันหนึ่ง อยู่นี่เนาะ มันมาอันเด้อมื้ออื่นถือตัวเยอะๆโลด อยู่นี่นะทุกคน ไปเบิ่งได้นี่บอลนี่เกมบอลลอนเลยอยู่นี่ เสือบนนี้เนาะ บนนี้ก็จักหลังหนึ่ง บนทางมันไป อะไรข้างต่อที่นี่ทุกคน แต่สิว่าโหโผนกับมีแม่นแล้วมันขึ้นอยู่ถึง พี่อยู่ถึงพี่ คือไม่เห็นแม่มัน
มันตายแล้วแบบมันปะ
มาจากเด้อตัวนี้มีมันเจอได้ ยันมันมีแม่นทางมันเฮาที่บ่ ฮะ มีเห็นแม่มันนะ
ปะแล้วกัน
หึ น้ำไหลหลอดพื้นทุกคน จึงเราจะถอด โกนนี่ได้ไม่ได้เสิร์นะ เอาให้เสิร์นี่สิ โอ้เสิร์นะ เป็นเสิร์เลยได้วันนี้ได้ คิดว่ายังไม่ได้เสิร์จะขึ้นอยู่รูปไปเสิร์ <laughs> อยู่นี่ได้เสิร์ละ เต้นยังจังอัน เสียงมาทุกคน เสียงมา อยู่ เสียงอะไรเอ่ย เสืออยู่บนนี้เนาะ เสียงมาทุกคน ไปเสืออยู่บนนี้แหละ แต่ถึงปีกับแปนคักอยู่แต่นี่เป็นทางมันเนาะ ไป เออแล้วแล้ว หมดแล้ว ไป ตอนนี้ก็สิลงไปลุ่มพุ่นละ บาเป็นเซอร์แล้วเนาะ มันน่าจะพากันเลาะขึ้นเถิงพุ่น เห็นนะ บ่อนอัน เจ้าว่าลืมกระรับนะ โอ้ยน้ำก็จะเป็นสวเย็น เย็นก็ได้กระดอ อู้ ปวด
บ่เห็นค่ะ มันนอนเบิ่งบ่เห็น บ่เห็นได้ มันบ่มีแล้ว มันสิหาไม่ใช่ดอก มันเห็นแต่เสีย ตัวหอมัน
อันนี้เดี๋ยวหอยม้าบ่นี่ นี่ ดูว่าหอยเห็นบ่ นี่นี่หอยน้อยๆนี่นี่
หนู
หนูนะ มันมีสี่อันเลย
หนู หอยหมาหอยหนูหอยเห็น
อืม
หอยอะไร หอย
หอยใหญ่อย่างนี้ทุกคน
หอยหนอก
หมดของเจ้า
หมดแล้ว
เจอนี่ล้างหนึง
อืม
อยู่หั่น
หลังนึง
เออ
อีกหลังนึง โอ้ย ไม่สุดแล้วหลังนึงปะ
หมดเลยเจ้านี่นี่นี่
เบิ่ง
หมดแล้วทุกคนของเพิ่นก็เซอล้างทำอิฐคือกัน
น้องมองนี่แหละกัน
เออมันดึกนะ เห็นเจ้าป้อนป้อนนี่แบบนี้แบบนี้นี่นี่ทางนั้นทางนั้น
อืมอืม มองทางมันก็ต้องเห็นอย่าง ลง เห็นเกือบ อย่าง เรื่องมันหากิน
หอยหนูใหญ่เด้อบังนี่เนาะ
แบบเท่ครับ
ไปทุกคน ตอนนี้ก็เวลาก็พอดี สามโมงสี่สิบหกเนาะเรามาตั้งแต่สามโมงสิบพุ่นละ บอนเฮาเซอร์อยู่ไหนก็เซอร์ ขึ้นมือก่อนนะมันนี่ ไป พอดีสี่โมงเมื่อแต่ละมื้อก็สี่โมงนะทุกคนเพื่อแบะมักกะเพแล้ว แบะขึ้นโนน คือเห็นอยู่ในคลิปสั้นนั่นแหละ แต่ละมื้อก็จะประมาณนั้นเลย ถ้าติดตามเบื้องนั้นในตอนที่เฮามือแล้วก็แบะมักกะเพแล้วพุ่นละทุกคน
ได้
ไปเสร็จ ได้เก้าสอบมื้อนี้แล้วก็ลงไปแล้ว
อ้าว
เออแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ได้
เออ
ทางลงก็สิยากแหน่จักหน่อย แล้วไวๆแล้วไปพักผ่อนบ่
ฮะ
แล้วไวๆแล้วไปพักผ่อนบ่
เออ
มีเฮอลงมีเฮอลืมเนาะ
เออ
<laughs>
เออ
เพิ่นยันหลงลืม
เออ
เออ
เออบอกว่าไปพ่อ
เอาโย
เออบอกว่า แต่ดิ มีเงิน
<laughs> บ่มีเงิน มีเงินก็เซ็นไว้
จักแล้วยังไม่ทำแบบจัก
<laughs>
ได้ตลาด ไม่ได้เข้าตลาดลงตลาด